สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูจุฑารัตน์ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องธรณีพิบัติภัย ก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรม คุณครูอยากจะให้นักเรียนสำรวจความรู้ของนักเรียนก่อนที่จะเรียน ว่านักเรียนนั้นมีความรู้มากน้อยเพียงใดกับภัยธรรมชาติ โดยที่นักเรียนนั้นทำแบบสำรวจความรู้ก่อนเรียน ในข้อที่หนึ่งใหญ่และข้อที่สองใหญ่ก่อนนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะพร้อมที่จะเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงธรณีพิบัติภัย นักเรียนพอจะนึกภาพออกไหมคะว่าธรณีพิบัติภัยนั้นคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ธรณีพิบัติภัยเกิดจากภัยธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยา โดยภัยธรรมชาติเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรง ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือน และทรัพย์สินของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนั้น บางครั้งอาจถึงแก่ชีวิตก็ได้นะคะ ทีนี้นักเรียนก็เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าภัยธรรมชาตินั้นได้แก่อะไรบ้าง แล้วเกิดจากอะไร ภัยธรรมชาติก็คือผลกระทบที่เกิดจากอันตรายที่มาจากธรรมชาติ เช่น ภูเขาไฟระเบิด เกิดแผ่นดินไหว หรือแผ่นดินถล่ม ซึ่งทำให้เกิดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ภัยธรรมชาตินั้นมีหลายรูปแบบแตกต่างกันไป บางอย่างก็ร้ายแรงน้อย บางอย่างก็ร้ายแรงมาก ซึ่งอาจสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน วันนี้คุณครูมีตัวอย่างคลิปวิดีโอเกี่ยวกับภัยธรรมชาติมาให้นักเรียนได้ลองศึกษากันดูนะคะ
ภัยธรรมชาติในประเทศไทย ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก มีอยู่หลายชนิด ซึ่งในแต่ละประเทศจะแตกต่างกันไป ตามสภาพแวดล้อม สภาพภูมิศาสตร์ และลักษณะอากาศท้องถิ่นนั้นๆ สำหรับในประเทศไทย ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง พายุหมุนเขตร้อน เป็นลักษณะอากาศร้ายที่ก่อตัวจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เหนือผิวน้ำทะเลและมหาสมุทรในบริเวณเขตร้อน โดยจะมีเมฆมาก ลมแรงและฝนตกเป็นบริเวณกว้าง มีลักษณะเด่นคือมีศูนย์กลางหรือที่เรียกว่าตาพายุ เป็นบริเวณที่ลมสงบ อากาศปลอดโปร่งแจ่มใส อาจจะมีเมฆและฝนบ้างเล็กน้อย โดยสามารถใช้เกณฑ์ความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางของพายุ แบ่งชนิดของพายุได้ดังนี้ พายุดีเปรสชันมีความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางไม่เกิน สามสิบสี่ นอต หรือ หกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุโซนร้อนมีความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลาง สามสิบสี่ถึงหกสิบสาม นอต หรือ หกสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุไต้ฝุ่น มีความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางตั้งแต่ หกสิบสี่ นอตขึ้นไป หรือ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตร ถึง สองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลกระทบที่เกิดจากพายุหมุนเขตร้อน วาตภัยหรือลมแรง คลื่นซัดฝั่งบริเวณชายฝั่งที่พายุจะเคลื่อนตัวผ่าน ฝนตกหนัก โคลนและแผ่นดินถล่มการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดพายุหมุนเขตร้อน ติดตามข่าวอากาศอยู่เสมอ เมื่อได้รับคำเตือนและปฏิบัติตามทันที ห้ามนำเรือออกไปบริเวณทะเล หากเกิดพายุ กรณีที่อยู่ในทะเลให้เข้าหาชายฝั่งที่อยู่ใกล้ที่สุด หากอยู่บริเวณชายหาดออกให้พ้นชายฝั่งทันที หลบอยู่ในที่พักจนกว่าได้รับการแจ้งจากทางการว่าพายุได้ผ่านไปแล้ว เพราะขณะที่พายุจะมาจะปรากฏลักษณะอากาศร้าย แต่ในขณะที่ตาพายุผ่านมาท้องฟ้าจะแจ่มใส อากาศดี ซึ่งจะเกิดเพียงช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากนั้นด้านหลังของพายุจะเคลื่อนเข้ามา อากาศจะเลวร้ายลงอีกครั้ง สอง อุทกภัยหมายถึง ภัยและอันตรายที่เกิดจากสภาวะน้ำท่วมขัง หรือน้ำท่วมฉับพลัน เกิดจากฝนตกหนัก หรือฝนตกต่อเนื่องเป็นเวลานาน โดยมีสาเหตุจาก หนึ่ง หย่อมความกดอากาศต่ำ สอง พายุหมุนเขตร้อน ได้แก่พายุดิเปรสชัน พายุโซนร้อน พายุไต้ฝุ่น สาม ร่องมรสุมหรือร่องความกดอากาศต่ำ สี่ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ห้า มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับในภาคใต้ หก เขื่อนพัง อุทกภัยแบ่งได้สองลักษณะใหญ่ๆ คือ หนึ่ง น้ำท่วมขังมักเกิดในบริเวณที่ราบลุ่มและชุมชนเมือง สอง น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก เกิดจากฝนตกหนักจนดินบริเวณนั้นไม่สามารถดูดซับน้ำไว้ได้จึงเกิดการไหลหลากของน้ำลงสู่พื้นที่ราบต่ำ มักเกิดบริเวณที่ราบระหว่างหุบเขา ข้อปฏิบัติเมื่อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน เมื่อมีฝนตกหนักบริเวณต้นน้ำ ควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด สอง อยู่ให้ห่างไกลจากทางระบายน้ำทุกชนิด สาม ห้ามลงเล่นน้ำในลำคลองและน้ำตก ถึงแม้ว่าบริเวณดังกล่าวจะไม่มีฝนตกก็ตาม สี่ ควรย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำที่เคยท่วมถึง ห้า อย่าขับรถยนต์ฝ่าลงไปในกระแสน้ำหลาก แม้บนถนนก็ตาม หก หลังจากน้ำท่วมขังจะเกิดโรคระบาดในระบบทางเดินอาหารทั้งคนและสัตว์ ให้ระวังน้ำบริโภค ควรสะอาดต้มสุกเสียก่อน สาม พายุฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อน เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีสภาวะอากาศร้าย ก่อให้เกิดพายุทอร์นาโด ลมงวง ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า พายุลูกเห็บ พายุลมแรง วาตภัย และฝนตกหนัก เกิดน้ำท่วม มักเกิดขึ้นในช่วงเปลี่ยนฤดู โดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน ลักษณะอากาศร้ายที่เกิดจากพายุฟ้าคะนอง สามจุดหนึ่ง พายุทอร์นาโด หรือลมงวงช้าง เกิดจากการหมุนเวียนของลมภายใต้เมฆพายุฟ้าคะนองที่รุนแรง มีฐานเมฆต่ำ กระแสลมวนที่มีความเร็วลมสูงสุดมากนี้ จะทำให้เกิดกระแสอากาศหมุนเป็นลำ พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า หรือย้อยลงมาจากฐานเมฆ ดูคล้ายงวงหรือปล่องที่ยื่นลงมา มีลักษณะการหมุนวนบิดเป็นเกลียว ถ้าเกิดเหนือพื้นน้ำ เรียกว่าสเปาน้ำ หรือลมงวงช้าง หรือนาคเล่นน้ำ สามจุดสอง พายุลูกเห็บ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ หนึ่ง เซนติเมตรขึ้นไป และตกลงมาทำความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน และพืชผลทางการเกษตร สามจุดสาม ลมแรงหรือวาตภัย หมายถึงลมที่มีความเร็วลมตั้งแต่ หกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ที่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมาก คือกิ่งไม้ขนาดใหญ่หัก ป้ายโฆษณาล้ม และบ้านเรือนพัง สามจุดสี่ ฝนตกหนัก ข้อควรปฏิบัติเมื่อเกิดพายุฟ้าคะนอง กรณีอยู่นอกบ้าน รีบหาอาคารหรือที่กำบังไปหลบ หรืออยู่ในรถที่อยู่ห่างไกลจากน้ำท่วมถึงได้ กรณีที่เล่นน้ำต้องรีบขึ้นจากน้ำและไปให้พ้นชายหาด ถ้าอยู่ในที่โล่งเช่นทุ่งนา ควรนั่งยองๆ ปลายเท้าชิดกันและเขย่งปลายเท้าให้สัมผัสกับพื้นดินน้อยที่สุด และโน้มตัวไปข้างหน้า ไม่ควรที่จะนอนราบกับพื้น อยู่ห่างจากโลหะที่เป็นสื่อไฟฟ้าทุกชนิด เช่น อุปกรณ์ทำสวน รางรถไฟ รถจักรยานยนต์ ทองเหลือง ทองแดง หรือร่มที่เป็นโลหะ ห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ที่โดดเดี่ยว โล่งแจ้ง และไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือ กรณีที่อยู่ในบ้าน ไม่ควรใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น ทีวี และงดการใช้โทรศัพท์ชั่วคราว ยกเว้นกรณีฉุกเฉิน สี่ คลื่นพายุซัดฝั่ง เกิดขึ้นขณะที่พายุหมุนเขตร้อนที่มีความรุนแรงระดับพายุโซนร้อน หรือพายุไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง ความรุนแรงของพายุขณะเคลื่อนขึ้นฝั่งจะทำให้เกิดคลื่นที่ผิวน้ำทะเลขนาดใหญ่ซัดเข้าสู่ชายฝั่ง และก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินเป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณชายฝั่งที่มีความลาดชันน้อย ห้า โคลนแผ่นดินถล่ม มักเกิดขึ้นที่บริเวณภูเขาโดยเฉพาะภูเขาหินแกรนิตที่มีความลาดชันสูง และบริเวณไหล่เขาที่ขาดพันไม้ปกคลุม เช่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และภาคใต้บางแห่ง เกิดจากฝนที่ตกหนักบริเวณภูเขา และไม่มีต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำ เมื่อฝนตกจนดินอิ่มตัวแล้ว ไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้ จึงก่อให้เกิดโคลนแผ่นดินถล่ม สาเหตุจากพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนผ่านในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมส่วนภาคใต้เกิดในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สัญญาณบอกเหตุดินถล่มโคลนถล่ม มีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ระดับน้ำในห้วยสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำเปลี่ยนสีเหมือนสีดินบนภูเขา มีเสียงดังอู้อื้ออึงมากผิดปกติบนภูเขาและในห้วย เนื่องมาจากการถล่มและการลื่นไหลของหินและดินและต้นไม้ หก แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวหมายถึงการสั่นสะเทือนของพื้นดินที่มีสาเหตุมาจากการเคลื่อนที่อย่างฉับพลันของเปลือกโลก เนื่องมาจากพลังงานความร้อนภายในโลก ทำให้เกิดแรงเครียด แรงเครียดที่สะสมอยู่ในโลก ทำให้เกิดการแตกหักของหิน เมื่อหินแตกออกเป็นแนวจะเกิดเป็นรอยเลื่อน และการเคลื่อนที่อย่างฉับพลันของรอยเลื่อนนี้ เป็นสาเหตุหลักของการเกิดแผ่นดินไหว สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวจากธรรมชาติได้แก่ การเคลื่อนที่อย่างฉับพลันของเปลือกโลก ภูเขาไฟระเบิด และมีแหล่งน้ำธรรมชาติบนรอยเลื่อนที่มีพลัง การยุบตัวของโพรงใต้ดิน แผ่นดินถล่ม สาเหตุจากมนุษย์ได้แก่ การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใต้ดิน เหมืองถล่ม และการสร้างอ่างเก็บน้ำบนรอยเลื่อนที่มีพลัง การทำงานของเครื่องจักรกล การจราจร ประชาชนควรปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเกิดแผ่นดินไหว เมื่อเกิดแผ่นดินไหว ให้อยู่อย่างสงบ มีสติ คิดหาหนทางที่ปลอดภัย หมอบอยู่ในบริเวณที่สามารถป้องกันสิ่งของหล่นใส่ เช่นบริเวณใต้โต๊ะ ใต้เตียง หลีกเลี่ยงให้ห่างจากหน้าต่าง หากอยู่นอกอาคาร ให้อยู่ในที่โล่ง อยู่ให้ห่างจากสิ่งห้อยแขวนต่างๆ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตัวเองจากแผ่นดินไหวเป็นต้น หากอยู่ในตึกไม่ควรใช้ลิฟต์เพราะไฟฟ้าอาจดับได้ เจ็ด สึนามิ สึนามิหมายถึงคลื่นมหาสมุทรที่มีพลังสูงมาก เกิดจากการยกตัวขึ้นหรือทรุดตัวลงอย่างฉับพลันและรุนแรงที่ท้องสมุทร และก่อให้เกิดการขยับตัวของมวลน้ำโดยรอบ กระเพื่อมกลายเป็นคลื่นอันทรงพลังแผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว คลื่นสึนามิเป็นคำมาจากภาษาญี่ปุ่น ซึ่งแปลว่าคลื่นที่เข้าสู่อ่าว ฝั่ง หรือท่าเรือ โดยคำว่าสึหมายถึงอ่าว ฝั่ง หรือท่าเรือ ส่วนคำว่านามิหมายถึงคลื่น ในอดีตนั้นสึนามิหมายถึงน้ำท่วมใหญ่ริมฝั่งทะเลเนื่องมาจากแผ่นดินไหว สาเหตุการเกิดขึ้นสึนามิเกิดจากการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟใต้น้ำ แผ่นดินถล่ม จากการที่ก้อนหินตกลงในอ่าวหรือมหาสมุทร เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกด้วยแรงเทคโทนิกจากแผ่นดินไหว การระเบิดใต้น้ำ จากการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ การปฏิบัติตัวเมื่อเกิดคลื่นยักษ์ ขณะที่อยู่ชายทะเลรู้สึกได้ถึงแผ่นดินไหว ควรรีบขึ้นสู่ที่สูง สอง ในกรณีเห็นระดับน้ำทะเลลดลงอย่างรวดเร็ว และผิดปกติ ให้รีบวิ่งขึ้นสู่ที่สูงให้เร็วที่สุด เพราะคลื่นยักษ์จะเข้าสู่ฝั่งใน ห้าถึงสามสิบ นาที ถ้าอยู่ในเรือซึ่งอยู่ในท่าหรืออ่าว ให้ออกเรือไปกลางทะเล และในระหว่างนั้นให้ตรวจสอบข่าวสารจากทางราชการ ห้า ให้ความรู้และจัดให้มีการฝึกซ้อม เช่นกำหนดสถานที่ในการอพยพ คลื่นสึนามิเกิดได้ขึ้นทุกเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน สามารถเคลื่อนตัวเข้าสู่แม่น้ำที่เชื่อมต่อทะเลและมหาสมุทรได้ แปด ความแห้งแล้ง สาเหตุโดยทั่วๆไปเกิดจากฝนตกน้อยกว่าปกติ ปริมาณฝนไม่เพียงพอต่อความต้องการ ความรุนแรงของความแห้งแล้งขึ้นอยู่กับความชื้นในอากาศ ความชื้นในดิน ระยะเวลาที่เกิดความแห้งแล้ง และความกว้างใหญ่ของพื้นที่ที่มี ช่วงความแห้งแล้งในประเทศไทยเกิดได้สองช่วงดังนี้ ช่วงฤดูหนาวต่อเนื่องถึงฤดูร้อน ซึ่งเริ่มประมาณครึ่งหลังของเดือนตุลาคมเป็นต้นไป บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีปริมาณฝนลดลงเป็นลำดับ จนกระทั่งเข้าสู่ฤดูฝนประมาณกลางเดือนพฤษภาคมของปีถัดไป ซึ่งความแห้งแล้งลักษณะนี้จะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี และเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดไฟป่า ช่วงกลางฤดูฝน ประมาณปลายเดือนมิถุนายน ถึงกลางเดือนกรกฎาคม จะมีฝนทิ้งช่วงเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ซึ่งความแห้งแล้งในช่วงนี้จะมีผลกระทบต่อการเกษตรเป็นอย่างมาก การเตรียมความพร้อมรับความแห้งแล้ง ควรเตรียมภาชนะให้เพียงพอสำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่ออุปโภคและบริโภคในฤดูแล้ง แบ่งพื้นที่การเกษตรส่วนหนึ่ง เพื่อจัดทำบ่อกักเก็บน้ำสำหรับเกษตรกรรมในฤดูแล้ง ควรปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยและเหมาะสมกับฤดูกาล หาวัสดุคลุมดิน เพื่อเก็บรักษาความชื้นของดินไว้ให้นานที่สุด เก้า ไฟป่า ไฟป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมักเกิดขึ้นบริเวณทางตอนบนของประเทศ เช่นภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะเกิดในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนพฤษภาคม สำหรับภาคใต้ มักได้รับผลกระทบจากไฟป่าที่เกิดบริเวณเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซีย สาเหตุของการเกิดไฟป่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและสสารที่เป็นเชื้อเพลิงโดยรอบของพื้นที่นั้นๆ
หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้ว คุณครูมีใบงานเป็นสองตาราง คือตารางที่หนึ่งและตารางที่สอง คุณครูอยากให้นักเรียนนั้นได้บันทึกข้อมูลการเรียนรู้ของนักเรียนลงไปในตาราง อย่าลืมส่งงานกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ